ได้ข่าวว่าเคยเข้าไปในโรงพยาบาลแล้วไม่เจอหมออะไรนะ
อ้าวก็มันจบมุกแล้วนี่
ไม่ใช่เรื่องประหลอด
ก็ประหลอดเนี่ย
อืม
มันต้องแหย่เข้าไปในรูตูดปุ๊บ
เออ ที่ตรวจปุ๊บยังไงต่อ
โอ๊ยหมอ
อ๋อประหลอดเหรอ
หมอบอกไม่ใช่อันนั้นหมอ แล้วมึงก็บอกว่าตัดยากแล้วมึงส่งเหี้ยอะไรมาเนี่ย
สามนิ้วก่อนนะคุณหลับตา หลับตาแบบหลับตาเลยนะอย่าลืมตานะ
นี่ไง
คุณจุ่มไหม
โอ๊ะ
<laughs> คือมันเป็นศาสตร์แล้วหมอไม่เรื่องอะไรคุณอย่าไปโอ้โหไปลนเลยอะ
มันอะไรอะเมื่อกี้คืออะไร
พวกสุขภาพไม่ดีคุณออกไป
อ๋อ
ยังเมื่อกี้
ทีหลังหมอเตรียมนิดนึง <laughs> หลับตาจริงเลยไม่รู้อะไรเลยเมื่อกี้ไป
ทำไมอะ ไล่สิ่งไม่ดีออกไป3นิ้วนี้ออกแล้ว เหลืออีก8นิ้ว
แล้ว
<laughs> เหลืออีก8นิ้ว
ผมว่าเอา3วันที่3ก่อนแล้วกัน
อ๋อเหรอ
วันอื่นค่อยมาต่อ
คุณ เชื่อเรื่องดวงไหม
ไม่เชื่อครับ
โอเคกลับแล้วมึง
<laughs>
<laughs> เชื่อเรื่องดวงไหม
เชื่อผมเชื่อ
จริงเหรอเป็นสายมูไหมหรือไง
สายหมู
เคยมูอะไรมั่งล่าสุด
หมูกรอบกับหมูย่างเนี่ยชอบอร่อยตอนเช้าหมูย่างข้าวเหนียวหมูย่าง
เหรอ
ใช่
วันนี้มุกบุ๊กแก๊กเลย
<laughs> ก็ช่องกูเป็นอย่างนี้
<laughs> อ๋อเหรออ๋อมูเคยมูอะไรมั่งล่าสุด
เคยไปบนไว้
บนไว้ว่าไง
ว่าอย่ามาล่างนะก็คือไปบน ไม่ได้เหรอ
มุกหวยเลยอ่ะเบอร์โทรศัพท์เกี่ยวไหม
เกี่ยวนะก็เอาเบอร์เก่าไป
ไป search ดูตอนนี้คุย
search ดู
กับแม่หมอ
คะแน นได้ติดลบ400กว่า ก็เลยปรึกษาครับ แม่
ปรึกษา
อันนี้คือต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ
พ่อจะ
ฮะ
พ่อจะ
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 ก็เลยไปปรึกษาพ่อจะบอกเฮ้ยลองพี่เบียร์ลอง
อันนี้พูดตามตรงนะตอนแรกเขาไม่เชื่อ
ใช่ไม่เชื่อ
ตอนแรกเขาไม่เปลี่ยนเบอร์ไม่เปลี่ยนอะไรคุยกับผมแค่10
ใช่
นาทีนั่นแหละเป็นไง
กูก็ไม่เปลี่ยนเหมือนเดิม
ไม่ใช่เปลี่ยนขึ้นตอนแรกอ่ะ
<laughs> เปลี่ยนอันนี้ก็คือเปลี่ยนเบอร์ใหม่เลยก็นี่เลยพ่อจะ
เวลาคุยเรียกกูมึงใช่ปะ
เวลาคุยเรียกกูมึงแต่เวลาเรียก
อ๋อ อันนี้พ่อจ่าจะเป็นศาสตร์แบบว่าคุยแบบ
ไม่ได้ถือตัวอะไร
ไม่ได้ถือตัว
อ๋อแต่อันนี้คือกูมึงได้
เป็นแนวศาสตร์ใหม่
อ่ะได้คือวันนั้นมึงแม่งบอกกูไอ้
ที่
บอกว่าให้เปลี่ยนเบอร์กูก็เชื่อมึงไอ้
เบอร์
ก็แม่งดีชิบหายเลยไอ้แม่
ตอนแรกรายการมึงยังไม่ดังใช่ไหม <laughs> ตอนแรกรายการมึงยังไม่ดัง
เอา ก็บอกให้พูดเป็นแบบว่าสบายๆได้เลย
ได้เลย
ได้เลย
จริงจังมากเมื่อกี้
จริงจังแล้วจริงจัง
อายุเท่าไหร่นะ
ตอนนี้เลยใช่ไหม
ตอนนี้
41ครับ
41
ย่างเข้า42 กำลังใส่ฟืนอยู่
ยัง
กำลังจะย่างกำลังจะย่าง
ใส่ฟืน
เพราะว่าเดี๋ยวจะย่าง
โอ้ เอามาเป็นสำรับเลยเหรอมุกแก๊กอ่ะ เอาไปสำรับเลยเหรอ
ก็ให้มันแตกต่างจากคนอื่นหน่อย
ดีแล้วดีแล้วพ่อหมอก็ตาลอยเหมือนกันวันนี้
ดีแล้วนะ <laughs>
42เหรอ
เฮ้ยทำไมต้องเอา41ไปคูณกับ42อ่ะ
เนี่ย
เฮ้ย
คุณกำลังเข้าวัยที่เป็นกลางคนแล้ว เริ่มมีเรื่องคิดมากแล้ว
ไม่แล้วคือพ่อจ๋าคือมึงเรียนเลขมาปะเนี่ยมึงตั้งอย่างนี้มันคูณไม่ได้นะมันต้องตั้งให้มันเท่ากันสิ
ไม่ใช่ก็ปีหน้าคุณ42ไง
อ๋อมันก็เลยต้องขยับมาอันนึง
กู เลยเอามาลงมาไงเข้าใจปะมึงเถียงกูอ่ะมึงไปเถียงกูซะแล้วอ่ะ
<laughs>
คืออะไรอ่ะ
อ๋อลืมไปต้องคุยอย่างนี้
มึงฟังกูสิ
โอเคปึ๊บ
44
44 44 16อ่ะทำไมเขียน15
ไม่เรื่องของกูอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ โห42ใช่ปะเนี่ย
เออ
คือยังไงคูณกันมาแล้วคุณก็จะเข้า42อย่างเดียวอ่ะ
เอ้ย
ยังไงปีหน้าไงคุณก็ต้อง42อ่ะ ปีนี้คุณแหละ
41
ปีหน้า
42
เชี่ยอันตรายเลยอะเลข 42อ่ะ
เฮ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนั้นได้วะ
มันโดดเดี่ยวอ่ะคุณโดดเดี่ยวอยู่ไหมอ่ะ
อันนี้ไม่ต้องเปลืองกระดาษก็ได้นะจริงๆอ่ะ
ไม่ใช่คุณ
พูดกับกูเลยก็ได้
คือคุณกำลังโดดเดี่ยวอ่ะ42อ่ะเลขมันบวกกันอ่ะคือ2จะทำยังไงให้ได้4
2จะทำก็ต้องบวกกับ2
คูณกับ2ก็ได้เนี่ย
คูณกับ2 2 2 4
2 2 4
เออ
เห็นปะ
ก็เป็น4เหมือนกัน
เห็นปะ
แล้วทำไม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งหยิบไพ่เดี๋ยว
ไม่ใช่
ไม่อย่าเพิ่งหยิบไพ่คุณบอกว่าผมต้องโดดเดี่ยว
ถามก่อน ผมต้องตัวเดียว
2คูณกับ2ได้4
2ตัวเดียวอ่ะสำนวนสุภาษิตอ่ะคนเดียวเพื่อนตาย2คน
มัน ไม่มี
โอ้แม่หมอก็จำมาหน่อยเดียว <laughs> หมอจำมาหน่อยเดียวเองอ่ะ
มันไม่ คนเดียวหัวหายไม่เหรอ
นี่เนี่ยวันนี้มึงจะมาดูเรื่องอะไรบ้างนะ
ได้ ถามใหม่
วันนี้ขับรถมาเป็นไง
<laughs> กูก็เตรียมเล่นเมื่อกี้ ไม่ได้ขับรถมานั่ง BTS มา
อ๋อเหรอ
นั่ง BTS วันนี้ก็อยากรู้เรื่อง
ในใจอ่ะในใจอ่ะ
ในใจเลยนะ
ในใจเลยอ่ะ
อยากรู้เรื่องงานเลย
ขอบคุณไหมหรือไง
ฮะขอบคุณเรื่องอะไร
ขอบคุณตัวเองไหมที่มาวันนี้ได้
ขอบคุณตัวเองครับวันนี้ก็
พอดแคสต์เหรอหรืออะไรอ่ะ มาพอดแคสต์เหรอ คือถามเลยอ่ะคืออยากรู้เรื่องอะไร
อันนี้ได้ฟุตพอยัง
อ่ะ
อีกหน่อยนะ
อยากรู้อ่ะอยากรู้เรื่องอะไรเนี่ย
อยากรู้เรื่องงานว่าการงาน
การงานเป็นไง
ในอนาคตมันจะเป็นยังไงดีขึ้นไหม
ตอนนี้ดีไหม
ดี
ดีแล้วตั้งแต่เปลี่ยนเบอร์ที่พ่อจ่าบอก
กลับมา ตั้งแต่มึงบอก
ใช่ไหม
ใช่
อันนี้พูดตามตรงนะตอนแรกเขายังแบบว่างานยังแบบเล่นมุกตามเฟอร์นิเจอร์ตามอีเกียหรืออย่างงี้ยัง
ดีขึ้นเลย ใช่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 
เล่นมุกตามนั้นอยู่เลยนะ
ก็ต้องตอนที่
พอกูบอกให้มึงเปลี่ยนเบอร์อ่ะ ชีวิตมึงนี่เอาเลยอ่ะ
ขอบคุณมากพ่อหมอแต่ตอนนั้นคือพ่อหมอส่งมาให้ดูแบบ
เหมือนสล็อตเลยอ่ะ หน้าเหมือนสล็อตเศร้าเลยอ่ะ
อันนี้เงินที่พากูมาอำหรืออะไรเนี่ย
<laughs> ไม่อยากรู้
ดูดวง
ตอนนั้นเป็นไง
ตอนนั้นก็ที่พ่อจะแนะนำมาส่งเลขมาส่งเบอร์มาปุ๊บ
เป็นไง
โหต้องบอกว่าไม่สามารถทำได้ไม่สามารถเปลี่ยนได้ตอนนั้น
ยังไม่มีอีเวนต์ยังไม่มีอะไรจัดเลยนะ
ยังตอนนั้นคือยังไม่มี
อันนี้ยังอ่ะ
ยังก็เลยพอพ่อหมอส่งเบอร์มาปุ๊บก็ตัดสินใจเลยไม่เอาเบอร์ที่พ่อหมอส่งมา
ส่งไปเหรอ
ส่งมา
จริงปะ
เราก็บอกว่าเบอร์เนี้ย200,000เบอร์เนี้ย400,000ตกลงพ่อหมอเป็นนายหน้าหรืออะไร
บวกเพิ่มนิดหน่อย
อ๋อบวกเพิ่มนิดหน่อยฮะผมก็เลยไปหาเองไป
อ๋อไปหาเองก็ได้มาใช่ไหม
หาเบอร์เองใช่ได้มา
ขอบคุณยัง
ต้องขอบคุณแบบไม่เพราะถูกป่ะขอบคุณมึงมากเลยไอ้แม่ไอ้
ใครตัดนะ
ที่มึงแบบแนะนำ
คนตัดนั่งอยู่นี่นะ
<laughs> คนตัดนั่นอย่างนี้เดี๋ยวไปเซ็นเซอร์เอา
อ๋อเดอเอา
อ่ะนั่นเรื่องงานกูรู้กูได้รู้เรื่องยังเนี่ย
ทำไมถึงชื่อสรัญยูครับ
มันเกี่ยวกับงานเหรอ
ไม่ก็ถามนะ
แปลคือเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่แบบให้ที่พึ่งมาสามารถแบบว่า
พอ ไม่อยากรู้ละ
<laughs> จะถามทำไมวะ
มา เดี๋ยวบอกหยุดนะ เละหมดแล้ว เคี้ยวเละหมดแล้ว
ได้ หยุด
อ่ะ
อย่าบอกให้กูไปหยิบอันไกลนะ
เลือกกองหนึ่ง
เลือกกองหนึ่งเหรอ
แต่ไม่เอากองนี้นะกองบนโต๊ะไม่เอา
<laughs> ก็คือให้มันลำบาก
ให้มันลำบากไหม
อันนี้ได้ไหมอันนี้ได้
ได้
เอากองนี้กองนี้ เอ้ยทีมงานไม่เบื่อมั้งเหรอวะแบบว่าถ่ายอะไรอย่างเงี้ยแบบเคยคิดในใจว่าพวกกูทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย
เหมือนกันเลย
<laughs>
<laughs> คิดอยู่ทำอะไรอยู่ตอนนี้
เอ้าแล้วกองที่กูเลือกไปไหนเนี่ย
ไม่ใช่แม่มันจับรวม
อ๋อ
ดูแค่รูปไง
เอาดูแค่รูปอ๋อคุณหมอชี้ตรงคออย่างนี้
วิจารณ์รูป ตรวจสุขภาพบ้างไหม
เอาจริงๆเลยไม่ได้ตรวจมาประมาณ4 ปีแล้ว
จริงเหรอ
3-4 ปีแล้วใช่
เห็นปะพอพูดสุขภาพปุ๊บมีคนมาขอให้ไปตรวจ
ไม่คนหมา
อ๋อเหรอ
<laughs> มันอยากออกมาไปขังมันอะ
อ๋อเหรอ คือคุณต้องไปตรวจสุขภาพบ้างอ่ะ
เอ้ยอันนี้จริงๆ
คือไพ่มันขึ้นมาคุณต้องไปตรวจสุขภาพบ้างอ่ะ
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
ไอบ่อยนะไออะไรนะไออะไรนะที่แบบไอประจำอ่ะ
I love you นี่
ไอคอกแคกดิไม่มีตับเลยอ่ะ
ไม่ถูกใจดีอะ
คือทำไมเป็นเล่น
กูก็ไม่ได้สนิทมึงขนาดนั้นที่แบบเดาใจมึงได้
ใครก็ไม่สนิทหมดอะ
<laughs>
<laughs> คือไพ่เนี่ยอันนี้คือต้องไปตรวจสุขภาพ
อันนี้เรื่องจริงเฮ้ย
ถ้าถามเรื่องสุขภาพนะ
เอาจริงๆอะแม่นเลยเนี่ย
เนี่ยจริงๆเนี่ยชุดก็บอกใส่ชุดหมออ่ะ คือคุณต้องไปตรวจสุขภาพบ้างอ่ะ
ก็คือให้ผมไปตรวจสุขภาพตัวเอง
ได้ข่าวว่าเคย เข้าไปในโรงพยาบาลแล้วไม่เจอหมออะไรนะ
อ้าวก็มันจบมุกแล้วนี่
ไม่ใช่เรื่องประหลอด
ก็ อ๋อก็วันนั้นไปตรวจแล้วทีนี้หมอก็ให้นอน
อ๋อนอนแล้วไงต่อ
เพราะมันต้องตรวจภายในไง
เอาตรวจภายในมันต้องมีหมด
ก็ถอดกางเกงปุ๊บก็ทีนี้
เป็นไงเอาประหลอดมาไหม
หมอก็จะเริ่มแล้วอ่ะเดี๋ยววัดไข้นิดนึงนะ
ตรวจทีละอย่าง ทีละอย่าง
ปุ๊บแหย่มาแหย่ประหลอดเนี่ย
อืม
มันต้องแหย่เข้าไปในรูตูดปุ๊บ
เออ ที่ตรวจปุ๊บเป็นไงต่อ
โอ๊ยหมอ
อ๋อประหลอดเหรอ
หมอบอกไม่ใช่อันนั้นหมอ <laughs> แล้วมึงก็บอกว่าตัดยากมึงแล้วมึงส่งเหี้ยอะไรมาเนี่ย
เรื่องหมอจบแล้วฮะ
จบแล้ว
จบแล้วมาแค่นี้เนาะ โอ้หยาบเลยอ่ะ
อย่า
<laughs> กะออนไม่ได้เลยอ่ะ
ก็ตอนแรกไม่ได้จะเล่นอันนั้นมึงส่งประหลอดมามันก็ต้องเป็นอันนั้นแหละ
มุกใน Facebook เลยอ่ะ
<laughs> มุกตั้งแต่ไอ้เล่มเล็กๆอ่ะไอ้5 บาทอ่ะ
พอ
พอ
แค่นี้พอมาหาพอแล้ว อยากถามเรื่องอะไรต่อนะ
กูถามเรื่องงานพี่เหรอแล้วมาเรื่องสุขภาพได้ไงอ่ะ
ไม่มันขึ้นมาคุณทำงานบ่อยคุณต้องมีสุขภาพ
อ๋อจริงๆโอ้แต่อันนี้คือมีอีก
ทำงาน หลายสำรับครับสำรับ
นี่หลายสำรับเหรอ
หิวข้าวไหม
ไม่ใช่คนละสำรับกันเบานะ
ทำเรื่องอะไรนะ
การงาน
การงาน
อันนี้คือ
ตุ้ยมาเลยฮะกินตุ้ยมาเลยอ่ะคือถามหน่อยเวลาแบบไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย เคยแบบกินข้าวเยอะสุด
เต็มที่ก็2 จานก็อิ่มแล้ว
หรอ
ใช่แต่เป็นจานดาวเทียม เฮ้ยข้างนอกขำอะ หมอไม่ได้เลยว่ะ
ทำโหลวนเลยอะลวนเลยอะ เครื่องดับเหรอหรืออะไรอะ
ครับอันนี้เป็น
โอ้เปิดเองเลยเหรอ มึงเปิดเองเหรอ
แล้วเปิดแล้วก็ไม่เล่นด้วยนะเพราะไม่ใช่ภาพผู้หญิง อะไรอ่ะ
ยังไงก็บอกไม่อันนี้
อ้าวไม่เอา
ไม่
เอาอันนี้สิ
คิดไม่ออกอ่ะไม่อ่ะ หมอคิดไม่ออกอ่ะทำไมอ่ะโอ้
เอาและทีนี้ทีนี้มึงก็ได้เลยทีนี้พอเป็นผู้หญิง
โห โอ้หน้าแดงเลยอ่ะโหหน้าแดงเลยอ่ะ หนูเมาเหรอลูก
ไฟมันเข้า
เนี่ยไพ่มันยังผู้หญิงรัวเลยอ่ะหลังๆมาเรียกมาไหมหรือไง
ก็เรียกอย่างไปเรียกแบบเอ้ยมาจะสั่งข้าว
เรียกใครมา ไม่แต่เป็นไพ่เป็นผู้หญิง 4-5 คนนะ
อ้าวเด็กเสิร์ฟในร้านมันก็ต้องมี 4-5 คนมันก็ต้องมีมากกว่าคนเดียวอยู่แล้ว
หรอ หรอ แต่ไม่พอใจอ่ะ
ฮะ
แล้วมีไปทำตังหล่นมีปะ
ไม่อ้าวอาหารไม่อร่อย
อ๋อ
อาหารไม่อร่อยก็ต้อง complain นิดนึงใช่
อ๋อหรอ เขาบอกคุณไม่อร่อยหรือไงหรือคุณบอกเขาไม่อร่อย
เรา ฮะ บอกร้านอาหารว่าเมนูนี้ไม่อร่อย
อ๋อหรอ หลังก็
ผมขอเปลี่ยนได้ไหม
ยัง อ๋อหรอ
มันก็ต้องมีบ้าง
ทำตังหล่นแล้วเซ็งเลยออกมาเซ็งเลยเหรอ
ตังหล่นเวลาหยิบออกมาปุ๊บแล้วมันหล่น
บอ
ใช่ก็ต้องหยิบเก็บมาแล้วก็ไป ซื้อจานใหม่
อืมเซ็งเลยอ่ะ เหมือนคุณเซ็งอ่ะเหมือนคุณเซ็งอะรู้ได้ไงอ่ะ
กูไม่ได้เซ็งเรื่องนี้เนี่ยเซ็งกับมึงเนี่ย
ทำไมอ่ะทำไมแต่หน้าแดงจริงนะกล้องจับเลยนะ หน้าแดงจริงเลยอ่ะ
ไม่มีอะไร
ฮะ
ไม่มีอะไร
หรอ
เมื่อกี้การงานไปแล้วถามเรื่องการเมืองดีกว่า
โอ้โหการเมืองเก็บสำรับเลย เก็บสำรับเลยอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้โหเป็นฟอร์ฟันมาเลยอ่ะ
ฟอร์ฟันเป็นไงอ่ะ
เกี่ยวอะไรกับเดี่ยวนะ
เอา
เดี่ยวคืออะไรนะเดี่ยว
เดี๋ยวการพูดมันก็ต้องใช้ปากไงในการพูดเคยไปดูด้วยนี่เป็นไงวันนั้นบอกไปดิว่าฮาขนาดไหน
อ๋อก็ไปเล่นเล่นธรรมดา
น่ะเหรอ
ก็เลยงงว่าจ้างเขามาขำเหรอ ข้างหลังขำมันเต็มเลยอ่ะ ไม่อยากรู้ว่า
เขาซื้อมาเขาซื้อบัตรมาดู
พอใจไหมในการที่ทำไป
พอใจพอใจ
จริงเหรอ
จริง
มีทริคอะไรในการแบบไอ้นี่ไหม สอนคนพูดไหมสมมติคนพูดไม่เก่งเงี้ย
พูดไม่เก่งใช่ไหม
พูดไม่เก่ง
ก็ต้องฝึก
ฝึกยังไงมีเทคนิค
พูดคนเดียวหน้ากระจก
เหรอเคยพูดคนเดียวไงนะ
ถ้าพูดหลังกระจกจะมองไม่เห็นตัวเอง อันนี้ทริคเลย อันไหนตรงนั้นได้อีกอะ
น่าโกรธเลยอ่ะ อีกคนนึงน่าโกรธเลยอ่ะ
<laughs>
เล่นเสร็จอะไรวะ
ต้องฝึกพูดเยอะๆเวลาถ้าอยากเป็นแบบ
อ๋อเหรอฝึกพูดเยอะๆอย่าเป็นแบบอ่ะ
content creator ก็ต้องฝึกเล่นกับกล้องพูดกับกล้องอะไรอย่างนี้
อ๋อเหรอแต่เราฝึกเยอะนะไปฝึกต่างจังหวัด
ใช่ฝึกเยอะ
ไปสอนให้เขาไม่แต่
ฝึกที่กรุงเทพนี่แหละฝึกที่บ้าน
ขอนแก่นอุบลมันมีอยู่นะ มี
มันก็ไปทำงาน คิดไปอีกว่า
สมมติอะขอมุกหนึ่งที่ฮาๆแบบว่า
รอบตัว
รอบตัวไง
คือเห็นอะไรปุ๊บต้องเล่นได้เลย
เทียน
เทียนเทียนเทียนเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นดีกว่า
โอ้อาอาอาเลยอะเทียนเทียน
คือในหัว
เทียนอาโอ้โห
คือในหัวกูคิดว่ากูเป็นคนเลือกเอง
นึกว่าเป็นไพ่เลยอ่ะสามเด้งเลยเมื่อกี้
คือในหัวกูคิดเป็นอย่างอื่นไปก่อนเนี่ย
อ่ะสมมติอ่ะ
เอารอบตัวนะแบบว่านี่อันนี้น้ำอันนี้น้ำ นี่มือถือของพี่แม่งสุดยอดเลย ถ่ายรูปใต้น้ำได้นี่ เป็นไง
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
เล่นเลย
สอนเลยสอนเลย
อันนี้สอนแล้ว <laughs> หิวใช่ไหมอยากกินเอาไม่หิว
อืมไม่ อยู่
เนี่ยหยิบไพ่มาแล้วเล่นมุกตามไพ่เลยอ่ะ
อ่ะยังไง ปึ๊บอ่ะสมมติอย่างนี้คุณจะเล่นอะไรอ่ะ
เบิบ
สมมติ
โอ้โห
แต่
มึงก็เอาที่มันเป็น
แต่สัมผัสอย่างเงี้ยอ่ะ
ทัด ทัด ทัดสัมผัส
ยังไง <laughs> หน้าเป็นอย่างนี้เลยอ่ะทัด สัมผัส เคี้ยวด้วยอ่ะเคี้ยวลิ้นเลยอ่ะ
อ่ะใส่ไป
ไม่ใช่พ่อหมอด้วยนี่ลาให้หมอ
เดี๋ยวผมลองพ่อหมอมั่งอ่ะ
คาสำนัก
ลองของสัม
คาสำนักเลยนะ
ลองของ
โอ้โห
อ่ะถ้าเป็นอันเนี้ยพ่อหมออ่ะ กอไก่อ่ะ
ข้าวไก่นี่ก็พูดง่ายๆเลยอะ
ยังไง
กกเด็กอะกกเด็กไว้4-5 คนอะไรเงี้ยเราไปต่างจังหวัดพอเหอะโอ้โห จะพ่อหมอคาสำนักเลยเหรอ คุณเชื่อในศาสตร์แบบว่า เลขศิลป์ไหม
เลขศิลป์เอาอย่างนี้ดีกว่าผมเชื่อผมมีเลขนำโชคของผมอยู่
เลขอะไร
เลข3
เลข3คุณชู3นิ้ว3นิ้วก่อนนะคุณหลับตา หลับตาแบบหลับตาเลยนะอย่าลืมตานะ
นี่ไง
คุณจุ่มไหม
โอ้
<laughs> คือมันเป็นศาสตร์แล้วหมอมันไม่เรื่องอะไรคุณอย่าไปโอ้โหไปลนเลยอะ
มันอะไรอะเมื่อกี้คืออะไร
ไอ้พวกสุขภาพไม่ดีคุณออกไป
อ๋อ
ยังมี
ทีหลังหมอเตรียมนิดนึง <laughs> หลับตาจริงเลยไม่รู้อะไรเลยเมื่อกี้
ทำไมอ่ะ โอ้หน้าแดงอย่างเงี้ย <laughs> โอ้หน้าแดง2รอบเลยอ่ะ
<laughs> หน้าไม่เท่าไหร่เฮียนิ้วแดงเนี่ย
<laughs> เป็นการเจิม่
ไล สิ่งไม่ดีออกไป
ไล่สิ่งไม่ดีออกไป3นิ้วนี้ออกแล้ว เหลืออีก8นิ้ว
แล้ว
<laughs> เหลืออีก8นิ้ว
ผมว่าเอา3วันที่3ก่อนแล้วกัน
อ๋อเหรอ
วันอื่นค่อยมาต่อ
มันน่าเอาใหม่นะ ดูลายมือหน่อยมา
ต้องกล้องไหม อันนี้รายการกูไหมเนี่ย
รูปให้เส้นมันชัดดิเดี๋ยวค่อยไปเวลาหน้ากล้องแล้วเส้นมันลาง
อ๋อ อ๋อโอเค โอ้โห
ไม่จะหลบหลบ
อ๋อ นึกว่าลาดมาก็เอ้ย เป็นไงอ่ะ
การเงินรั่วเลยอะ
มันอยู่ตรงไหนอะเส้นการเงินอะ
เนี่ยเส้นการเงินเห็นปะ
เส้นกลางเลยเหรอ
เส้นกลางเส้นการเงินปะ
เอ้า
เปิด ChatGPT ดูดิ
ไม่รู้ศาสตร์ของหมอว่าไงอะเส้นเนี้ย
เนี่ย เงินมันรั่วเลยอะคุณเอาไปใช้อะไรหมดอะแต่เห็นไม่ได้มีซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรเลยนะ
ไม่ผมไม่ค่อยแบบซื้ออะไรแบรนด์เนมอะไรอยู่แล้วผมแบบว่าชีวิตประจำวัน
เสื้อ
ยืด ไม่ใช่มึงดึงยืดอะไรเหี้ย โอ้
สดมากี่ปีแล้วเส้นมันงอกไปอยู่อะมันกำลังหาอยู่อะมีสเปคที่ชอบไหม
เป๊กเหรอมีของผมชอบคนที่แบบมี
ช่วยแก้
ลูกตาอยู่ตรงนี้อันนึงแล้วก็อยู่ใต้คางอันนึง เวลาเราจะมองเท้าอะเราไม่ต้องก้ม
อ๋อมันมองได้เลย
มันมองได้เลยใช่ผมชอบแบบนั้น
เหรอ
ใช่แล้วก็จมูกด้วย
จมูกยังไงอ่ะ
จมูกอยู่ตรงนี้เวลาออกไปมันเจอฝุ่น PM อ่ะมันจะไม่เข้าไงฝุ่นมันจะไม่เข้า
แป๊บนึงนะ
อืม
3 อันติดเงียบเลยอ่ะ
<laughs>
หลังก็เงียบเลยอ่ะ มึงล่างตั้งแต่ตาจมูกแล้วอ่ะ มึงกล่าวแมวฮาเลยเหรอ โอ้เดี๋ยวขอดูไหล่ดิ
อะไรอ่ะ
แผลถลอกเลยอ่ะ
<laughs>
อ๋อ อ๋อสำหรับหมอพ่อหมออยู่นี่ ต้องเจิมหน่อยอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
งานนี้มีเปียกด้วยเหรอ
ไม่ใช่เปียกอันนี้แค่ผมน้ำมนต์
อ๋อพรมน้ำมนต์เหมือนแบบว่า
ผมน้ำมนต์อันนี้ไม่ได้ผมน้ำมนต์อันนี้ผมไอ้นี่
<laughs> ไอ้นี่3รอบแล้ว คือคิดอยู่อันนี้หมอล้างมือหรืออะไรอ่ะ
ล้างมือล้างมือ
<laughs> เหรอแล้วนี่เลอะไม่ต้องล้างเหรออ๋อเลย
เลอะ ไม่ต้องล้างไม่ต้องล้างเดี๋ยวพ่อหมอท่องคาถานะพ่อหมอไปดูเสือเมื่อวาน
นะท่องหน่อยดินะมะ
ตะ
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 ตะ ตะ จั่วเบาไปก่อน เปิดหัวไปก่อนนี่เปิดหัว นี่มา
นะ
นี่มา
นะ
เอามานี่มา
ทำไมนะ
เอามานี่มา
อะ
เอามานี่มา
อะ
เอามานี่มา
สามรอบมึงต้องแก้ได้แล้ว
เอามานี่มา
อะไร
กินข้าวยัง
กูได้ยินว่าเอามือมานี่มาเมื่อกี้
อ๋อเหรอเอามือมานี่มา
อันไหน
เนี่ยจุ่มจุ่ม
อันไหน อันไหน
จุ่มจุ่ม
อันไหน
จุ่มเนี่ย
อันไหน
ชัดมากอันไหนอะ
<laughs> ข้างไหน
อ๋อ โอเคมาข้างขวา
ข้างขวา
จุ่มหมดทั้งมือเลย
จบหมดทั้งมือเลยเหรอ
ทั้งมือเลย ทั้งมือเลย
หมอเคยลองทำไหมแบบเนี้ย
ฮะ
หมอเคยลองทำปะ
ไม่หมอเคยทำให้ลูกศิษย์หมอหลายคนอะ
แล้วเป็นไง
ปัญญาอ่อนไปหมดละ
ไม่ผมถามว่าหมอเคยทำแบบนี้ไหม
ไม่เคยอะนี่ครั้งแรกอะ
หมอไม่รู้ใช่ไหมว่ามันเจ็บอะ
<laughs> เฮ้ยก็แรงนี่หว่า
ได้อยู่
ขึ้นละ
อันอะไรขึ้น
อันนี้หมอเอาพวกสิ่งไม่ดีออกจากตัวหนู
เหรอ
เห็นแดงๆป่ะสิ่งไม่ดีหมดเลย
น้ำ เห็น ไม่อันนี้ถลอก
หน้าหนูไม่ดีอะ หนูเอาหน้าออกมาหน่อย
อ๋อโอเค กูจะเซ็ตผมมาทำไมเนี่ย
ไม่เซ็ตเหรอเนี่ย
ใช่
อ๋อเหรอ แฟนหนู
โอ้ยไม่ทันแล้ว
เองอยากมีชีวิตแบบไหนเองหลับตาพูดแค่3คำอะ
แล้วก็คิดเอาใช่ป่ะ
คิดเราได้พูดแค่3คำอะ
สุขภาพดีเกินป่ะวะ เกิน3คำป่ะเกิน
เกินสุขภาพดี
เอาเหลือแค่มัน
สุขภาพดีไม่เกินละ
สุขภาพดี
รวยแล้วอ่ะเซ็ต
ผมว่า มันจะใช้ได้เหรอหมายถึงว่าผมบอกให้สุขภาพดีแต่เหมือนผมจะเป็นหวัด
สุขภาพยังดีแน่นอนอ่ะ
ตอนเนี้ย
พี่วันหลังอ่ะเอาไม่เอาน้ำล้างตีนนี้แล้วนะ ยี่แม่งดำๆติดหัว
อาจารย์อยากรวยแบบนั้น
ไม่ อาจารย์คือเดี๋ยวมนต์อาจารย์มันออก
อ๋อ
อาจารย์ลงมนต์มาสองกล้องโอ้ยกินน้ำเลยเหรอผมน้ำมนต์เหรอไม่เอา คือถ้าในห้องนี้อาจารย์มีคาถาคนเดียว
อ๋อเหรอ
อาจารย์มีคาถาคนเดียว
ผมก็เรียนมานะจริงๆแล้วอะ
จบอะไรนะปริญญาตรีที่อะไรนะ
ชิคาโก้
ปริญญาโท
<laughs>
โอ้ยอย่าไปอายดิโหเล่นมุกอายเลยอ่ะ
ข้างหลังกล้องเขาบอกแล้วเช็ค
อ๋อเหรอ ไอโฟนมึงมาเล่นมา ดูไอโฟนดีกว่า ปริญญาตรีเลยนะ
ชิคาโก้
อ๋อเหรอปริญญาเอก
ต้องเรียนปริญญาโทก่อนดิมันข้ามปริญญาไม่ได้ป.1เรียนไหน
อะไรไม่ได้เหรอ เพราะหนึ่งยอแซบ
ป.2
แยบซอ
ป.3 ป .4 ป.5 ป.6 ป.1
24 23 22
ป.3
เบอร์กูก็ดูให้มึงแล้ว
อืม
ถ้าชีวิตมึงพลิกผันไปกว่านี้
อืม
มึงอย่าลืมกูนะ
อื
กูชื่อพ่อจะ
พ่อจะ
ได้ข่าวว่าเองมีคำคมเลยนะที่เองชอบเล่น
ฮะ
ฝากคำคมคนดูหน่อย ฝากคำคมคนดูหน่อยอะไรนะ
ฝากคำคมคนดู ถ้าคุณ อยากมีสุขภาพฮะแมวท่า
ไม่เอาท่าไม่เอาท่าไม่เอาท่า แบบคนดูสุขภาพดีหมดอยู่แล้วอะ
สุขภาพดี
สุขภาพ
<laughs> คือทุกคนสุขภาพดีหมดแล้วไม่ต้องท่าเลย
อยู่แล้วอยู่แล้ว ไม่ต้องท่า
โอเคแต่ให้ฝากคำคม
ห้า ห้าสี่
สุขภาพดี ในวันนี้ คุณจะมี ความ สดใส และไม่เป็นพิษเป็นภัย กับ ทุกคน บนโลกใบนี้ และ
คมยังอันนี้
ร่างกาย
ไม่คืออาจารย์ให้พูดคำคม
<laughs> อะไร
คมยังหรืออาจารย์มาดูอยู่
กูหาทางลงอยู่
เอามาห้าเอามาห้าสี่สามสองปุ๊บ
ฮะกูต้องไล่ตั้งแต่แรกเลยเหรอ
ไม่เอามา
เอาใหม่เลยเซตใหม่เลย
ไอพลเดี๋ยวไปตัดลงไอพลอันนี้ฮะห้าสามสองปุ๊บอันนี้ฮะ
ถึงคุณจะไม่มีเงิน
ถึงคุณจะไม่มีตังค์
ถึงคุณจะไม่มีตังค์
อังอังอัง
อังอังอัง
โดเทมตาย
โดเทมตาชิ
สุกิโดเมมอน
ซูกิโดเรมอน
ไปดูซะ
ไปดูซะ
จินจังก็มาเข้าแล้ว
ชินจังกำลังเข้าแล้วคนละเรื่องแล้ว
เอามึงดีกว่า
<laughs>
ฝากผลงานเนี่ย
ฝากผลงานนะก็ฝากอย่างนี้ดีกว่าสำหรับคนที่จะชวน
ฝากถึงความกตัญญูคนดูเลยนะ
<laughs> คำคมอีกแล้ว
โอ้นะ
ไม่ฝากอย่างนี้ดีกว่าก็สำหรับใครที่จะชวนผมไปถ่ายรายการอะไรนะครับ ก็ถ้ามันมีเลอะมีเปอะมีเปื้อนนะรบกวนบอกนิดนึงนะครับว่า มันจะต้องเตรียมอะไร
เหมือน
อันนี้มองอะไรอ่ะ
ไม่เหมือนดูข้างๆเหมือนสล็อตหน้าเหงาเลยอะ
<laughs>
สล็อตหน้าเหงาเลยอะ
นางง่วงมันถ่ายกลางคืนนะครับก็ฝากไว้แค่นี้ครับก็ฝาก
อ๋อเหรอ
Buffalo Gag ด้วย
ตาจะหลับอยู่แล้วอ่ะ
ไม่ตาผมไม่งี้อยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวผมจะไปเอนโดไทแล้ว
ดึงตาเหรอ
ที่เพลงน้ำเต็มแก้วอ่ะ
คืออะไรอ่ะอันนั้นไดนาฟิน
ไม่ใช่เอนโดไท
โอ้แล้วมาย้อนมาเล่นมุกอ่ะโอ้โห ย้อนมาเล่นไดนาฟินอ่ะ ขอบคุณลูกศิษย์คนนี้มากที่ ใฝ่ฝันที่อยากจะแบบได้มุกจากอาจารย์ไปวันนี้ไม่รู้ได้เยอะได้น้อยอาจารย์ขออภัย
โอ้เยอะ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 เลยอ่ะเยอะแบบเยอะมาก
มามุกเหรอ
ไอ้ ความเลอะเนี่ยเยอะเลย
ไอเยอะมากเลยวันนี้
<laughs>
ขอบคุณนะหนู
ครับขอบคุณครับ
ไปก็ใครที่อยากดวงดี ใครที่อยากชีวิตโก้มาหาอาจารย์โน่ โห โยโย่
ก็ไม่ต่างจากกูเท่าไหร่นะ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ อาจารย์ ก็พยายามแบบคัดสรรมุกออกมาอยู่นะ อย่าหาว่ามุกอาจารย์เอ้ยทำไมมุกเดี๋ยวนี้มีออกแนวอำแนวเลอะแนวเปื้อนเห็นเส้นที่หัวอาจารย์ปะ เส้นคิดมุกอะเนี่ย อาจารย์คิดจนขมับแตกแล้วอ่ะ ถ้ามุกไหนที่รู้ว่าฮาหรืออะไรนะเม้นใต้คอมเมนต์นะเดี๋ยวอาจารย์จะไปจำจากคนดู
อืม
ฝากด้วยนะอาจารย์โน่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้หน้าที่นี้ด้วย
อืม อืม นี่ <chuckles>
แล้วก็ฝากเด็กเอ็นนะ
ปิดเลยปิดเลย <chuckles>